สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาซื้อผู้ติดตาม TikTok กันค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์ที่ทีมจะซื้อยอดผู้ติดตาม TikTok ในวันนี้นะคะ ก็คือเว็บไซต์ fast follow dot asia ที่ทีมเคยสั่งซื้อผู้ติดตาม Instagram ไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วยอดมันขึ้นจริง วันนี้เราก็เลยจะมาซื้อผู้ติดตาม TikTok กันค่ะ แล้วก็จะทำให้ดูทั้งแบบฟรีและเสียเงินเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อพร้อมกันเลย แล้วก็มารีวิวให้ดูนะคะว่ายอดมันจะขึ้นจริงหรือเปล่า และอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ ทุกคนการปั๊มยอดวิวยอดแชร์ ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆ บนโซเชียลมีเดียเหล่านี้เออมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนลองศึกษาข้อดีข้อเสียดูก่อนเนาะว่าเออมันเหมาะกับเราไหมชั่งน้ำหนักดูก่อนเนาะแต่ถ้าตัดสินใจแล้วว่าอยากจะปั๊มยอดนะคะทำตามวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ fast follow dot asia นะคะ ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกเนาะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของคนไทยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจดทะเบียนบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีแอดมินเป็นคนไทยด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถนั่งดูนั่งอ่านได้เนาะ หรือว่าใครต้องการคุยกับแอดมินนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้เลยตอบเร็วมากนะคะ ซึ่ง fast follow dot asia เนี่ยเขาให้บริการปั๊มผู้ติดตามค่ะ ปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มไลค์ ปั๊มยอดวิวให้กับทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube TikTok อะไรแบบนี้นะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีให้เราทดลองปั๊มยอดฟรีด้วยค่ะ มาตรงนี้นะคะทุกคน ทดลองฟรีค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีโปรแกรมฟรีให้เนาะ อย่างที่บอกก็คือพิมเคยทำฟรี ห้าสิบ for ไอ จี ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลอง TikTok นะคะ ฟรี ห้าสิบ for TikTok กันค่ะ รับฟรีผู้ติดตาม TikTok นะคะ รับฟรี ห้าสิบ คนเนาะ ถึงแม้ว่ายอดจะไม่เยอะมากนะคะทุกคน แต่เราก็สามารถแบบมาลองใช้งานดูก่อนได้ถูกไหม เดี๋ยวเราก็ลองดูเนาะว่าถ้ายอดมันขึ้นจริง แล้วเราอาจจะแบบพิจารณาตัดสินใจในการใช้เงินซื้อนะคะ โอเค เรามาคลิกที่รับฟรี ห้าสิบ for กันก่อนค่ะ เขาก็จะบอกว่าโปรดเช็คให้แน่ใจว่าบัญชีของคุณเป็นสาธารณะ ก็คือเปิด Public ไว้นะคะทุกคน ถ้าใครตั้ง private ไว้ตั้งไม่ให้คนอื่นเห็นไว้เนี่ยมันจะเพิ่มไม่ได้นะคะ มาเรามากรอกข้อมูลกันนะคะ อันแรกก็เป็นชื่อ แล้วก็ชื่อเรานะคะ ก็ใส่ชื่อเราลงไปเลยนะคะ ต่อไปลิงก์ TikTok นะคะ ลิงก์ที่เปิดเป็นสาธารณะ ใส่เป็นแบบ assign username ไปนะคะ อ่ะ ทับทิมให้ดูก่อน อันนี้นะคะ เป็นบัญชีที่ทับทิมจะเพิ่มในวันนี้เนาะ ชื่อ username ก็คืออันนี้นะคะทุกคน อันด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชื่อเราใช่ไหม ด้านหน้าจะเป็นชื่อเราที่เราตั้งไว้เป็นชื่อลงชื่อเล่นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อชื่อ username จะเป็นอันที่สองอันเล็กๆตรงนี้นะ copy มาเลยนะคะ อันนี้ยอดผู้ติดตามมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะ เราก็มาใส่ตรงนี้นะคะ ใส่แอดก่อน แล้วก็ใส่ username ของเราลงไปค่ะ จากนั้นก็ติ๊กถูกตรงนี้นะ เขาจะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขอยู่ทุกคนสามารถลองเปิดอ่านได้นะคะ ก็จะเป็นพวกนโยบายต่างๆเนาะว่าแบบเออมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการใช้งานนะคะ ถ้าทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกที่รับผู้ติดตาม TikTok ฟรีตอนนี้ได้เลย โอเค แบบนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายอดจะขึ้นไหมเนาะ เพราะว่าทับทิมอะตอนนี้ทับทิมกดทำตอนกลางคืนเวลาไทยนะคะ เวลา สี่ทุ่มห้าสิบนาทีเวลาไทยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะแบบทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า อ่ะ มาดูกันค่ะ ผ่านไปหนึ่งนาทีนะ refresh ครั้งแรกขึ้นมาแล้ว เห็นไหมขึ้นมาสามคน เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอ refresh อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่า นี่เห็นไหมขึ้นมา ห้าสิบเอ็ด คนเลยนะคะ ก็จาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนาะ ก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนาะ ห้าสิบ คนนะคะ ขึ้นมาแล้วน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าทับทิมลุกไปทำอย่างอื่นมานะคะ น่าจะประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้นะ กว่าจะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ติดตามเราดีกว่าค่ะ ผู้ติดตามเราก็จะเป็นต่างชาติซะหมดเลยนะคะ นี่ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองซื้อผู้ติดตามกันนะคะทุกคน ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเพิ่มให้เราทันทีเลยไหมเที่ยงคืนแล้วอะ เดี๋ยวยังไงลองกดซื้อไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ กลับมากันที่เว็บไซต์ fast follow dot asia นะคะ เราไปกันที่ TikTok ค่ะ แล้วเราก็เลือกเป็นซื้อผู้ติดตาม TikTok นะคะ ตรงนี้ใครอยากจะซื้อผู้ติดตามซื้อยอดไลค์ยอดวิวก็ซื้อได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูราคากัน ราคาผู้ติดตาม TikTok ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะซื้อ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามละกัน เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ก็คลิกที่สั่งซื้อตอนนี้ค่ะ เหมือนเดิมเนาะ เขาก็จะบอกว่าโปรดเช็คให้แน่ใจว่าบัญชีของคุณเป็นสาธารณะนะคะ หนึ่งร้อย ผู้ติดตาม เจ็ดสิบเก้า บาท จากนั้นตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ชื่อเราแล้วก็ใส่ลิงก์ลงไปนะคะ ลิงก์ตรงนี้ต้องใส่แอดด้วยไหม เมื่อกี้เหมือนเราจะใส่แอดใช่ปะ เขาไม่ได้ใส่แอดอะเราก็ไม่ใส่แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ดำเนินการค่ะ ยอดรวม เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ คลิกดำเนินการ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการจ่ายเงินนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี คิว อาร์ code พร้อมเพย์ให้เลยนะทุกคน ชื่อผู้รับก็จะเป็น เอ่อ ชื่อบัญชีบริษัทเลยนะคะ โอเค สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะ ง่ายมาก อ่า ทับทิมจ่ายเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาสลิปเงินส่งให้เขาเนาะ แจ้งการชำระเงินตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราส่งสลิปการโอนเงินนะคะ แนบไฟล์เนาะ หรือใครจะส่งไปทางไลน์ก็ได้ เดี๋ยวทับทิมส่งไปทางไลน์แล้วกัน เนื่องจากว่าคราวที่แล้วทับทิมก็ส่งไปทางไลน์นะคะ เผื่อว่าเออเขาจะได้รู้ว่าเราเออกดสั่งซื้อแล้วนะ เขาอาจจะเพิ่มให้เราเลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนิดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทับทิมจะได้ยอดผู้ติดตาม หนึ่งร้อย คนเมื่อไหร่เนาะ
กลับมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้วเนาะ ทับทิมส่งข้อความไปหาเขา ส่งไลน์ไปหาเขานะคะ ไปแจ้งยอดการโอนเงิน ส่งสลิปเงินไป แล้วก็บอกว่าเราสั่งซื้อแพ็กเกจนี้ไปนะ แล้วก็เอาลิงก์โซเชียลมีเดียของเราเนาะ ลิงก์ TikTok ของทับทิมนะคะ ส่งไปให้เขา แล้วก็รอนะคะ ทับทิมส่งไปประมาณตอนเที่ยงคืนนิดๆ เขาตอบกลับมาตอนประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ เก้าโมงเช้าเวลาไทยนะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบเป็นเวลาทำงานอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สั่งซื้อตอนกลางคืน สั่งซื้อนอกเวลางานอาจจะต้องรอนิดนึงเนาะ ถ้าพิมพ์แนะนำให้ทักไลน์ไปคุยกับเขาได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาตอบเร็วนะปกติแล้วอะ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พิมพ์ก็เคยทักไปคุยกับเขานะคะ และตอนนี้ยอดก็เข้ามาเรียบร้อย เรามาดูกันค่ะ เอาไหมนี่นี่ ขึ้นมาหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ น่าจะหนึ่งร้อยพอดีแหละ แล้วตรงนี้ก็จะมีเอ่อบวกเก้าสิบเก้าอยู่นะคะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าใช่ไหม มันจะต้องเป็น สองร้อยแปดสิบห้าเนาะ เรามาดูกันนะคะ เห็นไหมข้างบนนี้ขึ้นมา สองร้อยแปดสิบห้า แล้วได้ยอดมาครบเลยนะคะ หนึ่งร้อย และนี่ก็คือผู้ติดตามใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นต่างชาติทั้งหมดเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบ เออไม่ได้มี interaction อะไรกับเรานะทุกคนโอ้ย ก็โอเคนะ นี่ มีแบบว่าลงวิดีโอด้วยนะคะ หลายคนอยู่ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ลง อ่ะ ข้างหน้าก็ขึ้นมา สองร้อยแปดสิบห้า คนแล้วนะคะ แต่ว่าผู้ติดตามที่จ่ายเงินซื้อตรงนี้ส่วนตัวคิดว่าคงจะไม่ได้มาอะไรกับยอดวิดีโอของเรานะ คงจะไม่ได้ยอดวิวเพิ่มยอดไลค์เพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนยังคงต้องแบบว่าทำออร์แกนิกอยู่นะ แบบต้องโพสต์วิดีโอเยอะๆ หรือว่าการไปเอ่อเพิ่มเพื่อนที่เป็นคนจริงๆด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะลองซื้อผู้ติดตามดูบ้างก็ลองดูได้นะคะ จะไปลองเพิ่มผู้ติดตามฟรีก่อนก็ได้เนาะ ที่สำคัญสำหรับเว็บไซต์เนี้ยคือเขาจดทะเบียนบริษัทแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าเชื่อถือนะคะว่าจะแบบไม่หายไปไหนเนาะ และเขายังมีรับประกันยอด เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ว่าระหว่าง เก้าสิบ วันเนี้ยถ้ายอดเราที่เพิ่มไปมันตกลงมาจากที่ควรจะเป็นอะนะเออ ก็คือทักไปคุยกับเขาได้ แต่เท่าที่พิมพ์ลองใช้ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ลดนะ ก็คือได้มาเท่าไหร่ก็ยังอยู่เท่านั้นนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับรีวิวการปั๊มยอดผู้ติดตาม TikTok เนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ